ราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนรอยต่อระหว่างมีนาแล้วก็เมษาเนี่ยเดี๋ยวต้องใจเย็นๆนิดนึงรอให้ดาวพฤหัสย้ายดีก่อนนะคะ
ครับ
ต้องรอ 19 เมษาจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะต้องเหมือนรอคอยจังหวะในเรื่องของงาน
นั่งสมาธิไปก่อน
อืม
เห็นไหมต้องรอนิดนึงคืออย่าเพิ่งใจร้อน เพราะว่าฐานของเขามีราหูมันจะเร่งรีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้งานที่ดีเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นแล้วก็รอคอยนะคะ
อา ครับ
มันจะได้แบบว่ามันหาหนทางที่ดีที่สุด หรือคนที่ทำธุรกิจก็เหมือนกันก็คือ ยังไม่ต้องรีบร้อน
อืม
เขาบอกว่ารอจังหวะให้ดาวพฤหัสมันย้ายเข้าเต็มที่ก่อนนะคะ หลังจาก 19 เมษายนเนี่ยนะคะ หรือหลังสงกรานต์เนี่ยโอเค เดี๋ยวคอยแบบทำเต็มที่เพราะว่าเราดูก้ำกึ่ง
อา
อืมอืม
เนาะ
ครับ
อืมอืม
นะคะ รองานนะคะใจเย็นๆนะคะ คนทำธุรกิจก็อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบระดมทุน
อืม
นะคะนักลงทุนก็อย่าเพิ่งรีบ เดี๋ยวรอจังหวะเวลาให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจลงมือทำ
อืมครับ
นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินการเงินต้องระวังหน่อยช่วงนี้ เพราะว่าดาวมันจะย้ายเนี่ย มันจะมีเรื่องต้องใช้เงินเยอะมาก เสียเงินเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเหมือนแบบเขาเรียกว่าบริหารแบบดีที่สุด ใช้คำว่าบริหารแบบดีที่สุดนะในช่วงเดือนนี้เป็นพิเศษ
ครับ
คือเสียแบบไม่ควรจะเสีย
มันเสียแบบไม่ควรจะเสียได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถึงบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการรอทุกเรื่อง
อืม ครับ
เงินก็ใจเย็นๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบลงทุนรอไปก่อน คนที่หวังเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้เดือนนี้หรอกเดี๋ยวเดือนถัดไปได้แน่นอน
อ
อืมื
ม
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งใจร้อนสุขภาพไปเลยค่ะ
สุขภาพอะค่ะพี่
นอนไม่หลับไปเลยค่ะ
โอ
ปวด้ตัวไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องระวังคนที่เป็นโรคประจำอยู่แล้วนะคะ
อา
ช่วงนี้อาจจะกลับมาเบียดเบียนนิดนึงนะคะช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษ
อืม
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 เพราะว่าดาวมันหมุนอยู่เนาะ
อืมความรัก
ความรักช่วงนี้ก็ เย็นชา
อ
เย็นชา
ืม
หรือบางทีอาจจะมีแบบไม่เข้าใจกันงอนกัน ระวังเรื่องของอารมณ์
อืม
อืม
แต่ว่าอารมณ์แบบไม่ขัดแย้งนะ แต่เหมือนประมาณว่าไม่คุยกัน
อา
อืม
อันนี้ไม่คุยนะ
ครับ
ไม่ปะทะนะ เลือกที่จะไม่
อืม
คุยเพราะจะต้องลองคนมีคู่แล้วก็ต้องระวังเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม
คือต่างฝ่ายต่างแบบ
มันเครียดไงเนาะ
ต่างฝ่ายต่างแบบไม่คุยกัน
ครับ
ไม่ต้องใจเย็นๆมากๆนะคะ หรือว่าโอเค ต่างคนต่างเงียบไปสักแป๊บนึงก่อนสักพักนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วจะดีขึ้น
อืม
อืม
แต่ว่าต้องบอกไปนะมันเป็นช่วงสั้น
อ
ครับ
มันเป็นแค่ช่วง
ืม
ช่วงแค่ 2เดือน
สั้น มันเป็นแค่ช่วงเนี้ยคาบเนี้ยค่ะ
มีนาเมษาช่วงนี้
เพราะว่าเราดูกันถึง
อา
กลางปักเมษา
ครับ
อืมอืมค่ะ
ถูกไหมล่ะ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นในเดือนถัดไป
อืม
จ้ะโอเค
ทำบุญเสริมดวงเลยค่ะบริจาคโลงศพ
อืม
อา
เติมน้ำมันตะเกียง
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม ครับ
อืม